ล่าสุด ปิยบุตรเลคเชอร์ สภายกเว้นไม่ปลื้ม สุขภาพนำเสรีภาพ แค่ข้ออ้างบริหารประเทศล้มเหลว เมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายปิยบุตรแสงกนกกุล แกนนำคณะก้าวหน้า ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊ก ปิยบุตรแสงกนกกุล โดยมีเนื้อหาดังนี้ Special Episode Interregnum ตอนพิเศษว่าด้วยเรื่อง รัฐประหารโควิด และการรวมศูนย์อำนาจที่แตกเป็นส่วนๆ หรือ Fragment Centralization สภายกเว้น ไม่ว่าเราจะเรียกมันว่าอะไร สถานการณ์ฉุกเฉิน กฎอัยการศึก กฎหมายฉุกเฉิน จะเกิดขึ้นได้ก็ต้องมีองค์ประกอบร่วมกันอยู่ สาม ประการคือ หนึ่ง เกิดวิกฤตการณ์ สอง นำมาซึ่งการออกกฎเกณฑ์มาตรการที่มักจะให้อำนาจพิเศษ แก่ผู้ปกครอง สาม เป็นไปเพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยของรัฐ ในประเทศไทยเองล่าสุดมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและมีเคอร์ฟิว ร่วมกับมาตรการอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการห้ามบิน การบังคับกักตัวผู้เดินทางเข้าไทย ซึ่งทั้งหมดนี้อ้างว่ามาจากการรักษาสุขภาพของประชาชนให้พ้นภัยจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ดังนั้นวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์การใช้อำนาจดังกล่าวต่อมาตรการต่างๆของรัฐบาลไทยด้วยมุมมองของทฤษฎีความคิดที่ว่าด้วยสภายกเว้นหรือสถานการณ์ฉุกเฉิน รวมถึงเหตุผลว่าทำไมผมจึงคิดว่าสถานการณ์ตอนนี้คือรัฐประหารโควิด และการรวมศูนย์อำนาจที่แตกเป็นส่วนๆมาให้ทุกคนได้ร่วมฟังร่วมคิดกัน ผมอยากฝากไปถึงทุกท่านว่าผมเข้าใจสถานการณ์และเห็นใจผู้ปฏิบัติหน้าที่หน้างานทุกคนไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาล เจ้าหน้าที่ความมั่นคง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขทุกคน รวมทั้งรัฐบาลด้วย แต่การเข้าอกเข้าใจเพียงอย่างเดียว โดยไม่ร่วมการฉุกคิดวิเคราะห์ หรือท้วงติงใดๆปล่อยให้ผู้ปกครองกระทำการโดยไร้ทิศทาง และวิธีการที่ดีในการบริหารประเทศช่วงสถานการณ์วิกฤตเลยก็จะเป็นเรื่องที่แย่ไปอีกเหมือนกัน จึงอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันและร่วมกันคิด วิเคราะห์ ท้วงติง หรือเสนอแนะกันได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่ากี่วันที่ผ่านมานี้ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาออกโทรทัศน์ รวมการเฉพาะกิจ และตอนหนึ่งกล่าวว่า สุขภาพนำเสรีภาพ ผมเห็นว่าไม่จำเป็นเพราะสุขภาพ สามารถเคียงคู่กับเสรีภาพได้ ดังนั้นเราต้องไม่ปล่อยให้สุขภาพกลายเป็นข้ออ้างมาสร้างความชอบธรรม ให้การบริหารราชการแผ่นดิน ที่ไร้ประสิทธิภาพจนไม่รู้ว่าจะพาประเทศไปทางไหนในยามวิกฤตโควิดครั้งนี้ สุดท้ายผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องประชาชนคนไทยจะร่วมมือกันและร่วมมือกับทางการ เพื่อฟันฝ่าอุปสรรควิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยกันครับ แฮชแท็ก โควิด สิบเก้า แฮชแท็ก พอดแคสต์ แฮชแท็ก อินเทอร์เรกนุม ยู เอ็น เปิดจดหมายขอไทยชี้แจงคดีอนาคตใหม่ หลัง หกสิบ วันผ่านไปไร้คำตอบ ผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติเคยยื่นจดหมายขอคำชี้แจงจากไทย เรื่องการดำเนินคดีพรรคอนาคตใหม่ เมื่อเดือนมกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พร้อมขอคำตอบใน หกสิบ วัน เมื่อครบกำหนดจึงเปิดเผยจดหมายต่อสาธารณะ แต่ไม่มีคำตอบจากรัฐบาลไทย จดหมายดังกล่าวดำเนินการภายใต้กลไกพิเศษ ด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ โดยเดวิดเค ผู้รายงานพิเศษแห่งสหประชาชาติ ว่าด้วยเสรีภาพด้านความคิดเห็นและการแสดงออก และ เคลมงโวเล่ ผู้รายงานพิเศษด้านสิทธิเสรีภาพในการชุมนุมและการสมาคม ลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี หกสาม ซึ่งผู้รายงานพิเศษทั้งสองคน แสดงความกังวลที่มีการดำเนินคดีพรรคอนาคตใหม่ในขณะนั้น ทั้งยังระบุว่าข้อหาดังกล่าวอาจนำไปสู่การยุบพรรคและการเอาผิดทางอาญากับสมาชิกพรรค เนื้อหาในจดหมายพูดถึงตั้งแต่การก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่ การหาเสียงชูประเด็นแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ และการปฏิรูปกองทัพ การเป็นพรรคการเมือง ซึ่งได้เสียงมากที่สุดเป็นอันดับที่สาม ไปจนถึงการตัดสินให้ธนาธร จึงรุ่งเรืองกิจ ผู้ก่อตั้งพรรค พ้นสภาพสสและยังมีการฟ้องร้องสมาชิกคนสำคัญของพรรคหลายคน ภายใต้กฎหมายแตกต่างกันไป นอกจากนี้ผู้รายงานพิเศษได้ระบุในจดหมายขอคำชี้แจงหรือความเห็นจากรัฐบาลไทยหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นข้อกล่าวหาที่มีต่อพรรคอนาคตใหม่ ซึ่งขอรายละเอียดที่ครบถ้วนในเรื่องข้อเท็จจริงและพื้นฐานกฎหมายที่ใช้ในกระบวนการพิจารณาคดีที่อาจนำไปสู่การยุบพรรคอนาคตใหม่ ขอคำอธิบายว่ากระบวนการดำเนินคดีพรรคอนาคตใหม่เป็นไปตามกฎหมายสิทธิมนุษยชนและมาตรฐานสากลอย่างไร ทั้งยังขอข้อมูลที่รัฐบาลไทยมีหรืออาจมีเกี่ยวกับแนวทางหรือการตีความมาตรา สี่สิบเก้า แห่งรัฐธรรมนูญซึ่งรับรองว่าจะไม่ส่งผลกระทบด้านลบต่อสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น ถือว่าเป็นไปตามข้อคิดเห็นทั่วไป ข้อ สามสิบสี่ ของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือไม่ และแสดงให้เห็นมาตรการต่างๆที่ได้ดำเนินการเพื่อรับรองว่าบุคคลสามารถใช้สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมอย่างสันติ และใช้สิทธิเสรีภาพในการแสดงออกโดยปราศจากการข่มขู่หรือการข่มเหงรังแก จดหมายนี้ยังให้ความสำคัญกับกรณีที่มีผู้ยื่นฟ้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคอนาคตใหม่ด้วยข้อกล่าวหา มีแนวคิดที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญได้รับคำร้องไว้พิจารณาเมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้รัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ที่ห้ามบุคคลใดใช้สิทธิและเสรีภาพในการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หากยุบพรรคก็จะมีการตัดสิทธิทางการเมือง กรรมการบริหารพรรคเป็นเวลา สิบ ปี นอกจากนี้ยังระบุถึงการที่สมาชิกบางส่วนของพรรค ถูกตั้งข้อหาร่วมจัดการชุมนุมแฟลชม็อบโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้า กีดขวางประชาชนในการเข้าถึงสถานีรถไฟและสถานที่สาธารณะ แม้ในท้ายที่สุดจะเป็นอย่างที่ทราบกันว่าพรรคอนาคตใหม่ถูกตัดสินยุบพรรคเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ปี หกสาม จากคดีเงินกู้ยืมของพรรคที่ได้จากธนาธร ส่วนคดีที่เคยถูกกล่าวหาความผิดตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า มีแนวคิดที่จะล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือคดีอิลลูมินาติ ศาลรัฐธรรมนูญได้ตัดสินยกคำร้องไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม ปี หกสาม แต่จดหมายของผู้รายงานพิเศษสหประชาชาติฉบับนี้ ซึ่งลงวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี หกสาม ก่อนหน้าวันตัดสินว่า คดีอิลลูมินาติเพียงหนึ่งวัน ก็แสดงความกังวลอย่างจริงจัง ว่าการดำเนินคดีกับพรรคอนาคตใหม่อาจส่งผลให้เกิดการยุบพรรค และการกำหนดว่าสมาชิกพรรคจะมีความผิดทางอาญา อาจเป็นการข่มขู่หรือขัดขวางบุคคลอื่นๆ รวมถึงประชาชน สมาชิกพรรคการเมืองอื่น ภาคประชาสังคมและนักปกป้องสิทธิมนุษยชนคนอื่นๆ ไม่ให้พูดถึงประเด็นต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะเช่นกัน จดหมายฉบับดังกล่าวของผู้รายงานพิเศษยังแสดงความกังวลด้วยว่าการฟ้องร้องคดีต่างๆ ต่อสมาชิกพรรคอนาคตใหม่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับมุมมองของพวกเขาต่ออิทธิพลของกองทัพในทางการเมือง และกังวลว่าการดำเนินคดีเหล่านี้จะถูกใช้เพื่อลงโทษพรรคการเมืองที่วิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่ง สมาชิกพรรคอาจเผชิญการฟ้องร้องดำเนินคดีทางอาญาจากการวิจารณ์ รัฐบาลภายใต้กฎหมายห้ามปลุกปั่นและหมิ่นสถาบันที่มีอยู่ ซึ่งในอดีตผู้รายงานพิเศษได้เคยแสดงความกังวลในประเด็นนี้มาแล้ว ผู้รายงานพิเศษได้ขอคำตอบจากทางการไทยภายใน หกสิบ วัน เพื่อให้ชี้แจงถึงแนวทางการตั้งข้อหาและพิจารณาคดีกับพรรคอนาคตใหม่ พร้อมระบุว่าหากเกินกำหนดระยะเวลาดังกล่าว จดหมายนี้และคำตอบใดๆที่ได้รับจากรัฐบาล จะถูกเผยแพร่ต่อสาธารณะ ผ่านทางเว็บไซต์ของกลไกพิเศษด้านสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติ อย่างไรก็ตาม จนถึงวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกสาม ซึ่งได้มีการเผยแพร่จดหมายของผู้รายงานพิเศษ ผ่านเว็บไซต์ดังกล่าวแล้ว ก็ยังไม่มีเอกสารคำตอบจากทางการไทย ปรากฏบนเว็บไซต์นี้แต่อย่างใด ครอบครัวชินวัตรบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ แก่สามโรงพยาบาลสู้วิกฤตโควิด เมื่อวันที่ สาม เมษายน คุณแพทองธารชินวัตร บุตรสาวของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ภาพที่มีคุณพานทองแท้ชินวัตร และคุณพินทองทาคุณากรวงศ์ ขณะส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ พร้อมข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กระบุว่าวันนี้ได้มีโอกาสเข้ามาที่โรงพยาบาลรามา ได้พูดคุยกับคุณหมอและฝ่ายบริหารถึงปัญหาโควิด สิบเก้า ช่วงวิกฤตนี้สิ่งที่น่าเป็นห่วงมากๆก็คือ สภาวะขาดแคลนชุดป้องกันสำหรับคุณหมอและเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ พวกเราได้สั่งซื้อชุด พี พี อี หน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า และหน้ากากอนามัย เพื่อเตรียมนำส่งมอบให้กับโรงพยาบาลสามแห่ง คือโรงพยาบาลรามาธิบดี โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลจุฬาซึ่งเป็นสามโรงพยาบาลที่รับเคสหนักๆมากที่สุดในเวลานี้ และยังคงต้องการสิ่งของจำเป็นเหล่านี้อีกเป็นจำนวนมาก อิงและครอบครัวขอส่งกำลังใจให้กับคุณหมอพยาบาล และเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ทุกๆท่าน และขอชื่นชมทุกท่านจากใจจริง ขอให้ทุกๆท่านแข็งแรงและปลอดภัย สู้ๆค่ะ